สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับปุยฝ้ายอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นวัน เสาร์เอ้ยไม่ใช่วันเสาร์สิ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนะคะ ก็เป็นวันเกิดของพี่ไบร์ทครบรอบอายุ ยี่สิบสาม ปีนะคะ ก็จะพูดว่าอะไรดีอ่ะ ก็ Happy Birthday พี่ไบร์ทนะคะ ขอให้ พี่ไบร์ทมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ก็เงินทองไหลมาเทมาไปที่ไหนก็มีแต่คนรัก ขอให้คนในครอบครัวพี่ไบร์ทและคนรอบข้างที่รักพี่ไบร์ทมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็ขอให้รักษาสุขภาพกันนะคะ ช่วงนี้แบบว่าไปไหนมาไหนก็สวมแมสนะคะ แล้วก็แบบแอลกอฮอล์อะไรอย่างนี้ต้องดูแลตัวเองดีๆ ล้างมงล้างมืออย่าไปอยู่ใกล้เกินสองเมตรเนอะแล้วก็วันนี้ เรามีของมาให้ดูจริงๆอ่ะ ของอันเนี้ยมันเป็นของขวัญที่ พี่แอมก็คือเพื่อนของเราอ่ะ อ่าสั่งมาให้เป็นของขวัญวันเกิดวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนที่ผ่านมาของเรานะ ก็ ตอนเปิดก็คือแบบทุกคนคือกรี๊ดมากเพราะว่าไม่คิดว่าพี่แอมจะทำให้ ทุกคนอยากรู้ใช่คืออะไร แทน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 คือนี่ น่ารักไหมทุกคน นี่ ตอนนั้นที่สั่งทำมา เรื่องเพราะเราคู่กันมันก็ยัง on air อยู่ใช่ไหมเป็นวันเกิดเรายี่สิบแปดเมษายนดูดีน่ารักมากเนี่ยนอนกอดทุกคืนเลยเหมือนมีพี่ไบร์ทมานอนเข้าฝันทุกวันเลย มีนี่เฮ้ยเห็นไหมคน มีสามรูปนี่ไง แต่ถ้าถามเรานะว่าในสามรูปนี้ชอบรูปไหนสุดเอาจริงก็ชอบทุกรูปนะ ชอบทุกอย่างที่เป็นพี่ไบร์ทแหละ แต่ว่ารูปกลางอะรูปเนี้ย ชอบเป็นพิเศษ เนี่ยเห็นไหม รูปเนี้ย เพราะว่าเราเป็นคนชอบพี่ไบร์ทแบบหันข้างอะมันแบบให้เห็นความแบบ ครึ่งอย่างเงี้ยเออชอบเวลาแบบถ่ายรูปชอบให้เห็นแบบ ไม่ชอบถ่ายเต็มเพราะว่าเราเป็นคนหน้าอ้วนใช่ป่ะเราก็ต้องแบบถ่ายแบบหันข้างเงี้ยเออน่ารักเนี่ยนอนกอดทุกคืนเลย น่ารักมาก เอ็นดู เนี่ย เราแบบปัดกวาดเช็ดถูทุกวันเลยเพราะว่าแบบนอนกอดทุกคืนเลยนอนฝันดีทุกคืนเลยนี่เดี๋ยวไปอาบน้ำดีกว่าพี่ไบร์ทน่าจะเริ่มไลฟ์สดแล้วอ่ะอ่าฝากทุกคนนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องนี้ด้วยนะคะ ก็เพิ่งเริ่มทำคลิปครั้งแรกถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะคะ ไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย